ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงที่มาชิมน้ำชานะครับแล้วก็มาพักเข้าห้องน้ำ ไปต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันตรงไหนครับ
เราอยู่กันที่เราจะเข้าห้องน้ำนะครับพอดีท่านผู้จัดการพามาเข้าห้องน้ำบริการดีมากเป็นทัวร์ที่สุดยอดจริงๆครับโดยเฉพาะน้องชายที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นตากล้องเป็นโปรดิวเซอร์เหมือนกันนะครับดีใจนะครับ
ขอบคุณครับ
ช้างครับ
อะไรละเนี่ยถ้วยเราเอาไปเลยใช่ไหมเนี่ย
จอนี่ก่อนดีกว่า สลายไปกับพื้นดินครับ ไม่เป็นมลพิษต่อบ้านเมืองครับ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ จริงๆครับ บริการจากบริษัทมงคลครับ
ถวายพระถวายพระถ้วยถวายพระเป็นถ้วยหม้อดินครับถวายถวาย ทำจากดินนะครับดื่มเสร็จแล้วทิ้งได้เลยนะฮะนี่คือชาอินเดียเรียกว่าจายครับ ใจ ถวายถวาย
อาจารย์เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมันแปลกๆดี <laughs> ได้อร่อย
อ่าอันนี้ชานี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อาตมาได้ฉัน รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็ จะเก็บ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งแรกในชีวิตที่เรามาฉันชาอย่างนี้ เราต้องขอประทานอภัยที่ญาติโยมที่อยู่ข้างนอกที่ไม่รู้นะว่า ถ้าคุณไม่มามาไม่ถึงถ้าไม่ได้ทานน้ำชาอย่างนี้คุณจะมาไม่ถึงก็ขอจบข่าวไว้เพียงแค่นี้
โอ้ <laughs>